เออ แกไม่รอดแน่ คนพากย์ยู คนพากย์คุณนะ คนพากย์ยูก็คือคนพากย์คุณ จะไปมาตรงไหน ข้าตรัสรู้หมดแล้ว นั่นไง ไปตรงนั้น ถ้าใครยังไม่รู้นะ ถ้ามีเสียงเพลงปล่อยตรงนั้นน่ะ นั่นแหละ มันจะมีลาวาตรงนั้น เพื่อนอย่าอวด เจ็บ เดี๋ยวก็เราก็ไปทางนี้ จะเพื่อนไปทำไมอ่ะ มันจะเป็นเหมือนแบบการวนนะ แล้วเราก็ต้องไปทางนี้ โว้ เกือบ แล้วเราก็ไปทางนี้ เพื่อที่จะไปสู้กับไอ้แม่นางนั่น ลงมาแรงจุงเลย มีปัด ถ้าเราโดนหนามมันจะเป็นอะไรไหมอะ ไม่ใช่ดิ โดนดอกไม้ ไม่ใช่หนาม เออ มันมาเล็งผมแล้ว มันมาเล็งผมแล้ว กูอยู่ตรงต้นไม้นี้ดีกว่า มาดิ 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 ก็มาดิ มันกลัว เอ้า แล้วไปเล็งตรงนั้นทำไมวะ เจอแต่ เออ สวย ดอกไม้ เอาดอกไม้หายไปหมดแล้ว ไม่ได้หมุนนะ เคาะ เหมือนเดิมสินะ ข้าดูทุกอย่างหมดแล้วแหละ ตรงไหน ตรงนี้ ก็ไปทางนี้เหมือนเดิม ถ้าเราลงไปเราจะตายเปล่าวะ ผมไม่เคยทดลอง ลงมาทางนี้ เฮ้ย อันนี้คืออะไรอะ ผมไม่เคยเห็น น่าจะเป็นไอ้นั่นปะ เออ สามตัวละครสุดดี โอ้ จะมาไหม จะมาไหมหนอ อุ๊ย อุ๊ย ทำไมน่ารักจังเลยอะ ฟรีปะ เฮ้ย มันตัวเล็กกว่าผมอีกนะเนี่ย จะเป็นไงต่อครับคุณผู้หญิง เนี่ย ผมรู้ว่าครับ แต่ว่าคุณ เออ เกือบตก เกือบตก เออ อย่ามาเรียกกู สวย เอ้า ทำไมไม่โดน แอปเปิ้ลแซ่บๆ นี่ แอปเปิ้ลแซ่บๆ เด้อ พิซซ่าแซ่บๆ เด้อ สวย ก็คือห้ามโดนหนามเลยอะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ โอ้ย 10 เลยเหรอวะ กินแม่งเลย โอ้ย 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 อุ้ย อุ้ย ผมประมาท ผมประมาท ไข เออ เอ้ย ยูขี้โกง ข่วย จะได้ดูการแสดงยัง ไม่ใช่การแสดงของผม ไม่ใช่การแสดง เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ปกติมันจะปล่อยตรงนี้ไม่ อาจจะเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ก็มาดิ ไม่กลัว ก็มาดิ ไม่กลัว หัวเราะไปเถอะ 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 ดีได้ดูการแสดงแล้ว เฮ้ย ใจเย็นดิ ก็ดูเฉยเอาไว้นะ มันน่าจะดีที่สุดแล้วถ้าเราอยู่เฉยๆ อะ แต่ก็หลบหลีกด้วย อิ๊ด โอ้ ผมมองไม่เห็น ผมไม่เห็นตัวละครผม ผมมองไม่เห็นตัวละครผม มาดิ อะไร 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 จับ จับเหรอ จับเหรอ ก็มาดิ ไม่กลัว เย้ พ่อหนุ่ม สวย เอา เรียบร้อยไป สวัสดีครับ เล่น เอ้า เรามีน้องหมาแล้วไม่ใช่เหรอ อะไรนะ อะไรนะ เหมือนมีคนตกลงไป ใครเป็นหมอชุบที ดูเดี๋ยวก่อนนะ มีแต่เด็กๆ เหรอ โอ้ ไม่นะ โอ้ my god is it ถ้าเราไปตรงนี้ โอเค ไม่โดน ทำพูด ไม่ จุดจิ้งจอก เอ้ย สวัสดีลุง โอเค โอเค ไปทางนั้น ไปทางนั้นเลย ลุงเหมือนจะเป็นอมตะนี่เนี่ย เกือบหล่น เกือบหล่น โอ้ โอ้ เกือบหล่น โอ้ ผมมัวแต่ดูลุงไง ผมไม่ได้มองตัวละครผมเลย อ๋อ เออ กลอุบายอะไรเนี่ย อีรอด โอ้ โคตรโคตรเหงาเลยอะ ผมปิดเพลงนี้เอาไว้ 3 ทุ่มแล้ว อะไร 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 เกือบ อยู่เฉยๆดีสุด มั้ง อีไม่โดนได้ไงวะ แต่ก็ดีละ เพื่อนโดนป่ะน่ะ จะไปมาอีกแล้วเหรอ โอ้ย วัตถุปริศนา อุ้ย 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 ผมจะจังเลย อุ้ย ผมไม่มีข้าวเลยช่วยด้วย เออ เนี่ย ลุงเขามาแล้วเนี่ย ลุง ลุง มานี่ดิลุง เออ ลืมไปนี่หว่าเป็นบั๊ก <laughs> ผมอยู่ไหน เดี๋ยวผมหาตัวละครผมไม่เจอ อ๋อ อยู่นี่ อยู่นี่ <laughs> ไม่หลงกลหรอก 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 อึด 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 ความจะคือความของเป็นสัตว์ อึด พุ่งมั่ว อะจู ไม่ได้แอบหรอก กี่โมงแล้วเนี่ย มาคอยดูก่อนนะ โอ้ ไม่นะ ใกล้บ่ายแล้วเหรอ โอ้ย อัด โอ้ ไม่นะ ตัดยาวแน่นอนเลยอะ ได้ไปแล้ว เพื่อคลิปของเรา เพื่อให้มันสะดวกขึ้น เพื่อมันเร็วขึ้น เราจะยอมตัด ถึงแม้เราจะใช้เวลานานก็เถอะ เออ ไม่ได้แอบหรอก เบาๆหน่อยก็ได้นะ หนามน่ะ สวย ช็อตไปซะ เพื่อนชุบหน่อย ใครก็ได้ชุบที ช็อตไปซะ ช็อตไป นั่นแหละ Sorry อะไรอะ Sorry แปลว่าขอโทษนะ เผื่อใครยังไม่รู้ อะไรจะออกมา Help me help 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 ก็หยุดทำดิ Help me ก็หยุดทำ จะได้ช่วย เออ นั่นแหละรู้อยู่ แต่ช่วยหยุดหน่อย อะไรกัน เฮ้ย เลเซอร์ เลเซอร์ เดี๋ยว ไปทางไหนนะ ไปทางไหนนะ เลเซอร์อะ ผมตายเพราะเลเซอร์มันบ่อย โอ้ ผมตายเพราะเลเซอร์มันบ่อยมากเลยอะ โอเค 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 อยู่ทางนั้น เราอยู่ตรงนี้จะปลอดภัยอยู่ โอ้ย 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 โคลาก่อนแป๊บ มันช่วยไม่ค่อยเยอะหรอกโคลา แต่มันช่วยเพิ่มความเร็วเฉยๆ หารู้มีไหมว่าผมจะตาย แป๊บ แป๊บ เอา ไม่ได้จะกิน โอ้ ไม่นะ คนที่ผมแอค ไปแอคนะ ใส่ลงแม่งเลย ก็มาดิ ก็มาดิ มันก็ไม่ได้เหมือนเราอะ น้องหมาอยู่สายอะ เนี่ย แล้วผมเผลอกินน้ำโดยแบบไม่ได้ตั้งใจ โอ้โห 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 นี่แน่ โทษฐานที่ลักพาตัว ในเซิร์ฟก่อน ไม่ใช่ดิ ในนี้ก่อน โอ้ย ใกล้ตายอีกแล้วอะ วิ่งเร็วอย่างเดอะแฟลช วิ่ง โอเค ไปหาพ่อหาแม่มึงดิ เอาโดนอีกแล้ว จะตายอยู่แล้วเนี่ย ปล่อยมาทางนี้ เราก็ไปทางนี้ เพื่อน ใครเป็นหมอไหม เฮ้ย มึงก็ไป โอ้ อันนี้น่าจะเป็นคลิปที่ผมอัดนานที่สุดแล้วเนี่ย ตอนเนี้ย โอ้ย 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 อุ้ย ไม่ตายเว้ย ไม่ตายเว้ย บ่ตาย บ่ตายเว้ย นี่หมั่นไส้แน่ หมั่นไส้เด้ หมั่นไส้เด้ ไปทางนี้แป๊บ ขอเถอะ รีบจบเร็วๆ อยากตัดคลิปแล้ว เพื่อน ตาย เออ นั่นแหละสวย วู้ ในที่สุดก็ตายสักที ว้าย ช็อต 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 ถ้าคลิปนี้มันติดลิขสิทธิ์ผมจะโกรธมากๆ เออ นี่ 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 มาแปะนี่ดิ อย่างนี้ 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 มาคุยกันก่อน เรามาคุยกันก่อน เอ้า โอ้โห เขาน่าจะมีงบนิดนึง เพื่อให้แบบว่ามันเป็นรถหรูๆ นะ วันถัดไป 8 อะไรคือ 8 วันที่ 8 เย้ ไม่ชนะ ก็คือนั่นเราแพ้ โอ้ไม่นะ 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 สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ นี่ผมขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย